ผมเข้ามา
ไปแล้วก็ออก
ใช่ใช่ หนตางมันมีละลาย หนตางเก่าอะ มันน้ำมันกัดเซาะไปแล้ว
หมอแม่ก็ว่าผมแม่ได้หมอ
ผมก็เอายางผ่านมาโตยน้ำนะครับ ก็ไปเจอแกนอนคว่ำหน้าอยู่ครับ เลยเอานั่งแกลอยยางมาถึง เอามาขึ้นจุดเนี้ยแหละครับ
ครับ
ประมาณ 5 โลนะครับ
ครับ คือเฮาไปเจอนี่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณกี่โลฮะ
ประมาณสักโลเนาะ
ประมาณนั้นนะ 500 เมตรถึงโลนะ
500 เมตรถึงโลนะครับ
หันข้าง